My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ designkidchannel ค่ะ วันนี้เราจะมาทายตัวละครดาบพิฆาตอสูร Ep สาม นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มจากตัวแรกนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อว่าคานาโอะนะคะ ตัวที่สองค่ะ ชื่อว่ามิซึรีนะคะ ตัวที่สาม ชื่อว่าเคียวจูโร่ค่ะ ตัวที่สี่ ชื่อว่าเนซุโกะค่ะ ตัวที่ห้า ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อว่าทันจิโร่นะคะ ตัวที่หก ชื่อว่าโอบาไน เป็นยังไงบ้างคะ ทายถูกกันหรือเปล่า ถ้าทายถูกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
My bad habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't.